แอปหลอกเพื่อไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรครับแต่เป็นห่วงครับถ้าบ,บอกให้อ้อนใช่ไหมครัอย่างชอบเลยวะแม่งที่เมื่อกี้บอกให้พูดไม่พูดอะ <c oughs> ไอ้มึงเป็นอะไรเนี่ยคุณพลอยใส่ครับขอกล่องซ่อมหน่อยครับจะเอาไปซ่อมรถครับ สั่นวันจีใหม่นะคะหลอกใครก็ได้เว้ยแต่อย่าหลอกใจตัวเองเว้ยกูไม่เคยหลอกใจตัวเองแน่นอนไอ้เหี้ยกูจริงเต๋อจริงพี่แนะนำเลยจริงพี่แนะนำเลยตอนแรกพี่มาพี่ยังไม่งอมเลยผมพูดถึงเรื่องพลอยปั๊บพี่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเนี่ยใช่ไปรู้จักไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้นั่นะเห็นไม่ละเราว่าหลอกใจตัวเองเห็นไม่ละจบแล้วจบแล้วพี่ม่วงไปเถอะไปเถอะพี่คนหลอกใจตัวเองไงทำไมท้องฟ้าห่างเธอไม่มามองดาวด้วยกัน ไม่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้นหากเธอลืมวันเคยเดินร่วมทางจะมีวัน